อ่าก็ยังทำเหมือนเดิมนะครับ ยังรับทำเหมือนเดิมนะครับ อ่า ก็นี่ก็ถือว่าเป็นการ test ก่อนส่งนะครับ ยังรับทำตลอดนะครับ จานรีโมท ฝารีโมท ฝาจอ กล้องแปะ และงานสกิดนะครับ ยังรับทำเหมือนเดิมนะครับ แต่ไม่ค่อยได้ลงนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นงาน test ก่อนส่งนะครับ เป็นฝาจอนะครับ ฝาจอ ฝาออกจอนะครับ แบบนี้นะครับ อ่า นี่ครับ ภายในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อืม อืม อ่า เดี๋ยวให้ดูความคมชัดเลยนะครับ นี่ครับ ก็กดก็ดูได้นะครับ แป๊บ นี่เห็นไหมครับ ความคมชัดก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ยังทำเหมือนเดิมนะครับ ปล่อยก็ดับ กดก็ติด แบบนี้นะครับ อ่า นะครับ เนี่ย ถ้า B ก็คือกดค้างจะนิ่งนะครับ นิ่งนะครับ แต่ถ้าถ้าเราอยากให้ภาพหายก็กด A นะครับ ก็หายนะครับ ถ้าเราอยากอยู่ยาวๆก็กด B กดแช่ไว้ ปั๊บมาแล้วก็นิ่งนะครับ พอนิ่งเราอยากปิดหน้าจอเราก็กด A แบบนี้นะครับ เรายังรับทำตลอดนะครับ จานรีโมท ฝารีโมท ฝาจอกล้องแปะงานสกิดต่างๆนะครับ สนใจก็โทรมานะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง อ่า ก็ไอตัวนี้ก็ถือว่าเป็นงาน test ก่อนส่งนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ